อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับผมเดเบโซนักผลิตเครื่องชงกาแฟสดและอุปกรณ์นะครับ วันนี้จะมาทำ LATTE ART ให้ดูนะครับกับ เครื่องที่ modify ใหม่นะครับ จะเป็นเครื่องขนาด ห้าสิบเอ็ด มิลนะที่ผมนำมา modify ใหม่นะฮะ <coughs> นะครับตัวนี้ก็ จะมีสองสายที่ทำให้คือสายดูดน้ำเข้ากับสายระบายน้ำออกนะครับก็คือดูดน้ำเข้าก็คือสายที่มัดยางไว้ครับ เติมน้ำในถังข้างหลังก่อนนะครับ เป็นหลักเลยต้องเติมน้ำในถังข้างหลังเป็นหลักเลยนะครับ แล้วเวลาจะเติมก็ห้อยสายลงห้อยสายเพื่อที่จะให้มีน้ำในสายนะครับ แล้วก็เอาถังที่เราเตรียมไว้ถังน้ำมาจุ่มแล้วก็ยกขึ้นวางให้เสมอเครื่องนะครับ แล้วก็มันก็จะดูดโดยเฉลี่ยกันเฉลี่ยกันไปนะฮะตัวนี้เป็นสายน้ำทิ้งจาก ถาดรองแก้วนะครับ แล้วก็ระบบระบายความร้อนนะครับ เพื่อที่จะให้ได้ชงได้ต่อเนื่องนะครับ ก็มีสองสามอย่างนี้เองที่ทำให้นะ เพื่อที่จะ เปิดร้านนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่จะเอานำไปเปิดร้านนะครับ เครื่องบดก็ใช้ตัวนี้ก็จะง่ายขึ้นนะครับ มันจะปรับ มือมันมันมาตรฐานกว่า เอ หกร้อย นะครับ ถ้าเกิดว่ามีกำลังพอก็ สองพัน นิดๆครับ ซื้อได้นะครับ ตัวนี้ผมใช้โรบัสต้านะผสมกับ อาราบิก้านะฮะ ตัวนี้ไม่ใช่ด้ามของมันนะด้ามของมัน ไม่ได้ใช้นะ เพราะว่ามันจะเสียดายเอาไว้ส่งให้เจ้าของแล้วมีเจ้าของแล้วนะ ตัวนี้เตรียมส่งไป ไม่ไม่แน่ใจว่าจังหวัดอะไรแล้วลืมแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้าก็รีวิวก่อน เพราะว่านานๆจะรีวิวเครื่องสักทีนึงนะฮะ อย่าลืมนะน้ำในหลังต้องเติมก่อนนะครับ ตัวนี้มีพรมน้ำห้าวิด้วยนะพรมน้ำก่อนห้าวิ แล้วก็มีเกจวัดแรงดันนะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดเนี่ยมันจะเป็นสไตล์วินเทจวินเทจนะครับ ดูแข็งแรงนะฮะ กำลังวัตต์อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับกำลังวัตต์ของเครื่องนะฮะ มันตั้งเวลาบดได้นะ อ่า ไปเห็นนะ อ่า นะครับ เครื่องตัวนั้นฮะ ตั้งเวลาบดได้ มันหยุดเองไหมครับ ถึงเวลามันจะหยุดเองมัน ผมไม่ได้ใส่แผ่นพักสกรีนนะ อยู่ที่ประมาณสิบแปดกรัมนี่มันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด เอ้ย ห้าสิบเอ็ดมิล <laughs> ลืม ห้าสิบเอ็ดมิลนะ แล้วก็อย่าลืม อย่าลืมนะว่ามัน เอ่อ พรมน้ำก่อนห้าวิ อ่า เนี่ย นะฮะ แรงดันไปที่เท่าไหร่ แรงดันที่สิบสอง สิบสาม สิบสามบาร์กว่า เพราะมันผมผมบดละเอียดฮะ ผมบดละเอียด <laughs> ค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็เต็มแรงนะครับ เดี๋ยวดูกาแฟนะ เป็นไงบ้าง ดูได้เปล่าไม่รู้นะให้ดูไปไม่ดู นี่จะบดค่อนข้างละเอียดนะครับ แล้วแรงดันไม่เกินสิบสองบาร์นะครับ เกินสิบสองบาร์ อ่า ผมเอาแค่นี้ นี่ เข้มข้นนะฮะ เพราะว่าผมจะทำ LATTE ART นะ ไม่ต้องเอากาแฟเยอะ ไม่ต้องใช้น้ำกาแฟเยอะนะฮะ เอาเข้มข้น อ่า แล้วก็ เปิด steam ลมนะ อย่าลืมระบายน้ำตรงนี้นี่ก่อน ให้นมวนนะครับ ทำให้นมวน วางจังหวะไหนก็ได้ให้มันนมวนๆนะ มันจะได้เป็น เป็นฟองครีมนะ ให้นมวนนะ ให้นมวน นี่เสียจังหวะนี้ ยาวเลยนะถ้าเสียจังหวะนี้ยาวเลยนะ แล้วก็ร้อนแล้ว นะ คือถ้าเสียจังหวะนี้ยาวเลยนะมันไม่สวยเลยแหละ เหมือนจะว่าไม่สวยนะ มันไม่เป็นโฟม ความร้อนของนมได้เพราะมันร้อนอยู่แล้ว ก็ปิดเลยนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะทำงานมันร้อนมากตรงนั้นมันจะร้อนมากหมดแล้วนะฮะต้องปิด ถ้าไม่ถ้าใช้เสร็จแล้วต้องปิด นี่ฮะได้มานิดนึงฮะ แต่ตีมดูไม่สวยนะฮะ แต่ตีมดูปิดจังหวะนะได้มานิดนึง เดี๋ยวดู นี่นะฮะ <laughs> ได้มาลายลายอะไรไม่รู้นะฮะ เรียบร้อย ตอนนี้เราใช้ผ้าหมาดๆเช็ดนะครับ คือกำลังเครื่องมันสามารถเตรียมนมได้ครับแต่ว่าต้องไปฝึกนะต้องฝึกกัน เป็นเป็นเอ่อ LATTE ART นี่ต้องฝึกฝนกันนะครับ เนี่ยเอาเอาน้ำมาแล้วก็มา เช็ดหมาดๆนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวจะทำความสะอาดเครื่อง ได้ส่งให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าจาก จากไหนนะ อืม ลูกค้าจากจังหวัดสงขลานะครับลูกค้าจากสงขลานี่เองนะครับ จังหวัดสงขลา ควนลังด้วยตำบลควนลังหาดใหญ่นะฮะขอบคุณมากครับ ก็นี่ นะฮะ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็จะได้ลายแบบนี้นี่คือความเข้มข้นของกาแฟที่มันเท LATTE ART แล้วได้ลายนะครับนี่ผมใส่แค่ห้าสิบก้านห้าสิบก้านเดิมก็ไม่ใช่ก้านเดิม bucket ห้าสิบเอ็ดมิลเองนะครับ bucket เดิมของมันอ่ะมันไม่เหมาะกับการชงกาแฟนะต้องไปเปลี่ยนเป็น bucket แบบรังผึ้งแบบเมื่อเมื่อกี้นะครับมันถึงจะออกกาแฟได้สวย crema ที่แท้จริงนะครับ ฉะนั้นก้านเดิมก็เอาไว้ชงชาได้นะครับเพราะว่ามันเป็นออกรูเดียวไงก้านเดิมของมันมัน bucket ออกรูเดียวอันนั้นเหมาะไว้สำหรับชงชานะครับ ก็ถ้าเกิดว่าชงกาแฟก็ควรจะจัดด้ามเพิ่มไปสักด้ามหนึ่งครับยิ่งถ้าเปิดร้านนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เปิดร้านก็ต้องต้องจัดเหมือนกันแต่ว่าต้องถอดเปลี่ยนเอานะครับก็มันจะถอดยากหน่อยแต่ว่าอยากได้แบบที่มันสมบูรณ์แบบก็ต้องต้องต้องจัด แยกกันไปนะครับ ก็โอเคคงจะแค่นี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะ ห้าพันห้าร้อยบาทนะครับผม modify ขายอยู่นะครับหรือว่าสั่งทาง Facebook เลยนะครับนักเครื่องชงกาแฟสดนะครับ โอเคขอบคุณมากครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ